ค่ะพี่น้องขาจากประเด็นดังประเด็นดราม่านะครับพี่น้องขาจากน้องชูใจ อดีตน้องชูใจเพชรบ้านแพงไปซบค่ายไหทองคำนะคะยังเป็นประเด็นเดือดนะคะต่างฝ่ายต่างตอบโต้กันยังไม่สิ้นสุดนะครับพี่น้องขาล่าสุดอาจารย์ประจักษ์ชัยออกมาชี้แจงพร้อมกับสาบานด้วยนะครับพี่น้องขาพร้อมกับเล็งไปที่พวก เอฟ ซี ปสดหรือว่า เอฟ ซี ประสาทแดกนะครับพี่น้องขาอาจารย์ประจักษ์ชัย ออกมาสาบานต่อพระสมเด็จนะครับพี่น้องขาสมเด็จโตพรหมรังสีนะครับพี่น้องขาท้าเลยบอกว่าถ้าผมไม่ได้พูดความจริงขอให้ผมล่มจมหรือว่าเอาเลยเอามาท้ากันเลยว่าให้ค่ายไหนล่มจมเลยนะครับพี่น้องขาเพราะว่าเพิ่นก็บอกไว้แล้วเพิ่นลั่นแล้วว่า อันนี้ไม่รู้จริงๆไม่มีการเตรียมกันไว้ก่อนเพราะ ยังไม่ได้คุยกันไม่ได้คุยกันไว้ก่อนทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากหลังจากที่น้อง ลาออกก็มีผู้มาประสานงานกับอาจารย์ประจักษ์ชัยและก็คุยกันก่อนก็ยังไม่ตกลงปรงใจนะคะเมื่อเช้านี้ที่ยายเสนอข่าวไปก็เป็น ฝั่งด้านของโจยมนินทร์ผู้นำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับพี่น้องขาเพิ่นก็ได้ออกมาว่าไว้ว่า เออไปใส่มาใส่กับว่าได้ว่าดอกแต่ว่าอย่างน้อยเออด้วยมารยาทน่าจะ ยกสายโทรศัพท์หากันหน่อยคือบอกความเป็นไปเป็นมาเออเด็กน้อยสิผู้นี้สิไปจังไดมาจังไดเสียวมาอยู่ค่ายน้ำเด้อจังสั่นจังซี่บอกกันแน่บอกกันแน่ในฐานะคนร่วมวงการเดียวกันและก็เคยสนิทกันมามากส่วนทางด้านอาจารย์ประจักษ์ชัยวันนี้ก็ออกมาไลฟ์สดเรื่องนี้นะครับพี่น้องขาบอกว่า ผมกับโจยมนินทร์มันก็สนิทกันพอสมควรสนิทมากรู้จักกันมาตั้งแต่สมัยไปร้องเพลงด้วยกันอยู่ไปเจออยู่ที่เมืองนอกเออว่ามันไปร้องเพลงไปเห็นกันอยู่เมืองนอกเมืองหน้าและก็รู้จักกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงตั้งแต่สมัย รุ่นพ่อมาแล้วนะครับพี่น้องขาตั้งแต่ประจักษ์ชัยอาจารย์ประจักษ์ชัย เฮ็ดหมอลำสิ่งนั่นโน่นนี่อยู่ในอันกทมสมัยตะกอนตะกี้นะครับพี่น้องขาแล้วก็ เอาหลักฐานออกมายืนยันด้วยว่าน้องสอบติดจริงออกมาดูแลแม่จริงอืมงดพวก เอฟ ซี ปสด เออประสาทแดกอย่ามาก่อกวนนะครับพี่น้องขานั่นก็คืออาจารย์ประจักษ์ชัยได้ออกมาไลฟ์สดนะคะแล้วก็ยังย้ำไว้อีกว่าเมื่อวานนี้ก็ส่งข้อความหาบอสโจ ส่งข้อความหาบอสโจแล้วฝากบอกบอสโจด้วยว่าใคร ที่ อยู่ใกล้บอสโจและบอกกับบอสโจอ่านแชทให้หน่อย อาจารย์ประจักษ์ชัยส่งแชทไปตั้งแต่เมื่อวานแต่ยังไม่ได้เปิดอ่านแล้วจะบอกว่าให้โทรศัพท์หาได้ยังไงอันนี้ก็ว่ากันไปเป็นส่วนของอาจารย์ประจักษ์ชัยที่ออกมาไลฟ์สดนะครับพี่น้องขาเราก็เอาอย่างนี้ก็แล้วกันค่ะช่วงนี้บอสโจอาจจะยุ่งวุ่นวายเพราะวันนี้ได้ข่าวว่าทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปทำการแสดงที่จังหวัดอุบลราชธานีไปแสดงอยู่ที่เถียงนาไอจอนนี่มือปราบนะครับก็เป็นเน็ตไอดอลชื่อดังพร้อมกับเป็นเจ้าของค่ายเอ่อจอนนี่อะไรอินดี้เออจอนนี่มือปราบอินดี้นะครับพี่น้องครับก็มีศิลปินดังมากมายแล้ววันนี้ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ไปทำการแสดงอยู่ที่นั่นอาจจะไม่มีเวลาอ่านแชทข้อความอะไรหรือเปล่ายังไงเออเราก็ต้องติดตามข่าวสารเรื่องนี้ต่อไปดุเด็ดเผ็ดมันกันเรื่อยๆครับพี่น้องขาเพราะว่าออกมาสาบานหน้าพระสมเด็จเออสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีท่องคาถาพร้อมพี่น้องท่องคาถาลั่นไปเลยเอาอย่างนี้ครับพี่น้องขาเราไปดูบรรยากาศไลฟ์สดของอาจารย์ประจักษ์ชัยไหทองคำกันเลยค่ะ
บ่ได้คิดว่าสิได้มาอยู่ค่ายเพลงนางนี่ตั้งใจว่าสิไปเรียนกับไปอยู่กับแม่อีหลีอันนี้สาบานนะครับสาบานใต้ ใต้หลอดไฟเนี่ยครับสาบานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่อชินบัญชรนะครับผมสมเด็จโตพรหมรังสีต่อหนาเลยครับว่าผมบ่ได้มีดิวลับหรือ เว้าจ๋าไปก่อนเลยสาธุ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ผมนับถือนะครับองค์สมเด็จโตพรหมรังสีนี่แหละ ปุตตกาโมละเพปุตตังธนกาโมละเพธนังอัตถิยายะยายะเทวนังปิยตังสุตวาอิติปิโสภควายมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะชยาสนากตาพุทธาเชตวาหรังวานังจตุสัจจาสพังรสังเยปิวิสุนราสภา เนี่ยเอาจบก็ได้ผมนับถือเส้นบัญชร บ่ได้มีดิวลับกับ นั่งอันนี้นั่งชูใจเนี่ย แม่แต่เล็กหน่อยแล้วนั่งชูใจก็บ่ได้ตัวพี่ตัวน้องว่าสิมาอยู่ไหทองคำ นะครับ เอฟ ซี จงจำใส่สมองไว้นะครับที่ว่างบ่ดีที่คิดบ่ดีนะครับผมผมกล้าสาบานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถ้าผมเฮ็ดหยังผิดพลาดไปขอให้ผมล่มจมถ้าผมได้ไปดิวลับก่อนวันที่นางนี่จะลงจาก สาวน้อย แล้วก็ผมรู้จักหมอสันกมนาถมือก่อนนี่ก่อนที่นางสิบินมาตอนสี่โมงแรงเขาคุยกัน ตอนหกโมงแรงที่ตั้งกลุ่มบอกว่าอาจารย์นุ่มจะตั้งกลุ่มไปหาคุณแม่แก้วอยู่อันอันอังกฤษซะอ่าคุยกันมาว่าแล้วสิให้ลูกเรียนหรือแล้วสิให้อ่ามาเป็นนักร้องบ่ถ้าเรียนก็ได้ดูแลแม่น้ำอยู่หันแต่ว่าถ้าอยากอ่ามาเป็นนักร้องให้ต้องค้ำกะกะคอยมาคุยกันอ่า มาศึกษาก่อนว่านางเนี่ยร้องเสียงแบบใดนางเล่นบ่ได้ตีได้บ่มันสิมาทับร้องกับลำไยมันสิมาทับร้องกับยูกีจังไดบ่เดี๋ยวมาคุยกันเฮาต้องบ่สร้างนักร้องที่มันมันทับร้องกันเด้อ่าก็บอกจังซี่ครับก็เลยแม่แก้วก็เลยซื้อตั๋วเครื่องบินให้ ผมนี่บ่ได้มีเจตนาอีหยังกับบอสโจกับ เอฟ ซี ผู้ที่เพิ่นด่ามาด่าผมนะครับฉะนั้นมองในมุมดีผมนะครับบอสโจคือกันครับน้องนุ่งเคยหักเคยแพงกันครับผม อ่า บ่เคยมีหยังผิดใจกันเด้กับบอสโจด้วยความหักความแพงน้องนุ่งนะครับเด้อดีใจเมื่อครับน้องประสบผลสำเร็จบ่เคยอิจฉากันนะครับชื่นชมพร้อมเมื่อคืนนี่ผมชื่นชมด้วยความดีบริสุทธิ์ใจ เอฟ ซี พวกประสาทแดกก็ว่าชื่นชมด้วยบริสุทธิ์ใจหรือเปล่าหรืออะไรพวกมึงนี่ยังหูจับกูหน่อยไปกูก็บอสโจเนี่ยน้องโจเนี่ยโจนี่อายุสามสิบแปดเฮานี่อายุห้าสิบสาม นะครับห่างกันเป็นสิบสี่ สิบห้าปี นะเฮาหูจักกันมาตั้งแต่ไปร้องเพลงอยู่ร้านอาหารอยู่ เมืองนอกนะครับเป็นจังไดเฮาก็หูจักมาเบิดเฮาหูจักแต่รุ่นพอสงกรานต์พุ่นตั้งแต่ผู้ในบ้านสายจวดตั้งแต่ป๋าช่วย เอ่อ จัดคอนเสิร์ตอยู่ตลาดปัตติวิกรเนี่ยตอนนั้นผู้บริหารวงคือผู้ใหญ่บ้านสายจวด เฮาหูจักกันมาก่อนตั้งแต่ ป๋าช่วยจัดคอนเสิร์ตครับประจักษ์ชัยปี ห้าสิบ ผมเป็นคนจัดหมอลำซิ่งคนแรกป๋าช่วยเป็น
นายห้าง
สอหอเป็นทหารเรือตั้งแต่สมัย
นายห้าง นายห้างไม่ยกหูโทรหาบอสโจ
อ่ะ
ไปถามเลยว่า
ผมอยากเมิดมือหมู่บ้านหรือว่าอาจจะผมกับหูแต่ว่าลงถือต้องแล้วล่ากันแล้วนะครับผมก็ถามว่าบ่ได้มีสัญญากันเนาะ
เด็กคนนั้น
อ่ะบ่ได้มีสัญญาอีหยังกันเนาะผมกับโจเนี่ยคุยกันย่ำใดก็ได้ถามว่าผมส่งข้อความไปหาบอสโจแต่หมู่บ้านเนี่ยตอนยังมาเลี้ยงบอสโจยังไม่ได้เปิดอ่านอยู่นะครับ อืมบอกขอความตั้งแต่ตอนไหนกับบ่ฮู้แต่ว่าบ่อ่านเลยเนี่ยลองเอาไปเบิ่งที่ดับอสโจเนี่ยถ้าผู้ใดฮู้ว่าเป็นติดต่อบอสโจได้หรืออ่านอ่านข้อความอ่านของเจ้าได้จะทักไปหาบอสโจว่าผมแชทไปหาบอสโจแต่หมู่บ้านตั้งแต่ตอนไหนยังบ่ได้ยังให้ผมโทรหายังบ่อ่านแชทผมเลยน้องนุ่งอ่ะแต่ก่อนเนี่ยโอ้ยอืมอยู่กรุงเทพบอกได้มาหากินแต่ข้าวกันอ่ามาเด้ออาจารย์มาเด้อจังซั่นจังซี่นัดเจอกันกับเคท็อปไลน์จนเฮ็ดเฮ็ดคอนเทนต์กันจะว่าจักเทื่อมันบ่เป็นเรื่องใหญ่โตหยังเลยล่ะกะบอกซะตรงๆน้องชูใจเนี่ยกะ บ่ได้เป็นนางเอกที่เป็นตัวหลักเลยเด้ถ้ามองมุมนึงตัวเล่นเป็นตัวเนี่ยตัวเนี่ยเป็นตำแหน่งตัวโกงมันบ่อยู่กับสายตัวโกงอ่าถ้าเป็นเออเป็นเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่เนี่ยเฮาก็สิ ตั้งแต่ นางเอกกอไก่ลงจากห้านติดสัญญาอยู่สองปีเฮายังเกรงใจเลยเฮายังบ่เอาเลยมีคนติดต่อมาว่านักร้องกอไก่ เอ่อลงจากห้านแล้ว เฮ้ยผู้ใดผู้ใดมีสัญญาเฮาบ่เอาเด้อ ผู้ใดมีสัญญาผู้ใด อ่าเป็นหมู่พวกเฮา อ่าเมียหมู่เฮาบ่เอาเด้ อ่า สวนหมูเขาเอางัวเขาไปกินเขาอยู่ในกินไปกินหญ้าอยู่ในสวนหมูเด้สวนหญ้าแปลงหญ้าของหมูของพวกเขาเลี้ยงไว้เขาปลูกหญ้าไว้เขาบ่ปล่อยงัวเขาไปกินเด้ แต่นี่เขาถามแล้วอาจารย์อาจารย์นุ่มเจ้าเป็นครู่เนี่ยเจ้าไปกับครู่เจ้าคนมันนั่น
ห้าคน
ห้าคนถามว่าด้วยเกียรติของครู่เจ้าเนี่ยเจ้าสิตัวเขาว่า
บ่ตัวครับ
อ่อนว่าอันไอ้ชู้ใจ
ตัวยังแต่ผมไปผมก็บ่ได้ตัวบ่
นะเจ้าก็ไม่ได้ตัวบอลโจว่าเจ้าสิไปเรียนกับ
ตัวอะไรก็ไปเรียน
จะไปดูแลแม่
ไปเรียนอีหลีผม
นะไปเรียนเขาก็เขาต้องประกาศเนี่ยเอาผลประกาศมาที่หมู่บ้าน
แม่แม่กับป่วยอีหลี
แม่กับป่วยเรียกแคปมาเดี๋ยวเขาประกาศหมู่บ้านเขาก็ต้องเตรียมตัวไปล่าเขาก็เตรียมตัวไปล่าเขาได้จังหวะเดียว
ผมมีแนวว่าครับผู้อยากด่าก็ด่าตัวเฮ็ดจังไดผมไปบ่มีหม่องเถียงเถียงบ่ได้พวก
อ่าเจ้าก็เป็นคู่เจ้าก็ถือกดามาเจ้าก็ถือกดาอ่าสมมติว่าเนี่ยหันกลับกล่องไปเด้อเนี่ยหันกลับกล่องไปก่อน
แม่น
ลำดับที่เจ็ดค่ะอาจารย์
ลำดับที่เจ็ดครับ
กัลยาณี
เนี่ย อันดับที่เจ็ดนะครับกัลยาณีนะครับผมเนี่ย
เอกนาฏศิลป์
อืม
คุรุศาสตร์
อืม
นี่
กัลยาณี บุตร
บุตรดีคำ
บุตรดี
บุตรสีดำ
บุตรดีคำ
บุตรดีคำ
บุตรดีคำนะครับในที่เจ็ดนะครับเนี่ย เนี่ยครับ รายการสอบคัดเลือกเข้าสอบสัมภาษณ์คณะ ครุศาสตร์ อืม
แม่น สา
ครุศาสตร์
นาฏศิลป์นะครับประกาศเมื่อไหร่ นะครับนี่เสียไปสัมภาษณ์วันที่ยี่สิบสองเนี่ยอืม
สัมภาษณ์แล้วก็เรียนเลย
เนี่ย เนี่ยครับผม แล้วเขาประกาศเมื่อไหร่เนี่ยเขาประกาศเมื่อวันเมื่อวานเนี่ยแม่นว่าครับ
วันที่สิบหก
อ่าวันที่สิบหกกับเมื่อวานเลยเราเมื่อเรียกออกนางฟังกันอยู่เนี่ยบ่ถือที่เนี่ย